สวัสดีครับ ผมกับ เค ที พี คลิปนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเจ้า บี เอ็ม นะ ลูกค้า คันนี้แจ้งก่อน ลูกค้าชุดเบรกมาให้เรานะครับ ช่วยติดตั้งทำขา ไล่น้ำมันทุกอย่างให้ครบตาม step เลยนะ คันนี้เป็น บี เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับ ลูกค้าอัปเกรดแบบชุด kit ง่ายๆนะ เป็นของ บี เอ็ม เหมือนกันร้อยน็อตได้เลยนะครับ นี่เป็นชุดเบรก M สี่ นะครับ คาลิปเปอร์หน้า หก pot นะครับ จาน บี เอ็ม เหมือนกันนะครับ เป็นขนาด สามร้อยเก้าสิบ มิลนะครับ นี่อันนี้ชุดแท้เลยนะครับ ถอดมาจากรถ เอ็ม สี่ นะครับ ข้างหน้าเป็น หก pot นะ เอาอยู่แน่นอนกับแรงม้าของรถคันนี้นะครับ สามสี่ศูนย์ ไอ นะ ส่วนที่ต้องมีเพิ่มเติมขึ้นมาคือชิ้นนี้ bracket ขานะครับ ซี เอ็น ซี นะครับ เพื่อที่จะรับตัวคาลิปเปอร์กับตัวคอมารถยนต์นะครับ อันนี้เราทำติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขึ้น ซี เอ็น ซี ชิ้นงานขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ นะ กลับมาในส่วนของหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยเบรกมันจะเป็นเบรกไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสามารถใส่ได้เลยนะครับนะ ก็เป็นชุดของเขาเลยเหมือนกันนะครับ เนี่ยคาลิปเปอร์เป็นไฟฟ้ามอเตอร์อะไรเสียบไปได้เลยนะ ส่วนตัวจานก็เป็น บี เอ็ม เหมือนกันนะครับ เป็นชุดของมันเลยอ่ะ จานจะเป็นขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลนะครับ พอใส่เข้าไปในล้อเนี่ยก็ทำให้ดูเต็มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพก็ดีขึ้นด้วย ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่แบบผมว่า match กับรถ บี เอ็ม แล้วไม่ต้องดัดแปลงอะไรเยอะนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยแล้วสวยด้วยนะ มัน match กับรถอะนะเป็นชุด kit ชุดแต่งของเขาเลยนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพด้วยนะครับ โอเคเลยนะสำหรับชุดนี้เดี๋ยวเราจะติดตั้งเข้าไปในรถคันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่เสร็จแล้วกับล้อที่เขาใส่มา fitting ระยะห่างต่างๆ มันดีแค่ไหนแน่นแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้อ้อลืมส่วนหนึ่งน้ำมันเบรก เอส แอล หก นะ ดอทสี่นะครับ ที่ร้านเราใช้ดอทสี่หมดนะครับ แต่เป็น เอ เต้ เอส แอล หก นะครับ ผมจะใช้น้ำมันเกรดนี้แล้วก็รุ่นนี้เป็นหลักนะครับ จะมี Ferodo กับ เอ เต้ เอส แอล หก เท่านั้นนะครับ ที่ทางร้านเราใช้นะครับ ให้กับลูกค้าองศาอุณหภูมิซึ่งโอเคกับการใช้งานเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเจ้า บี เอ็ม คันนี้ เดี๋ยวติดตั้งก่อนสักครู่แล้วมาดูกันว่าลงตัวสวยงามแค่ไหน
Check this out. Check this. Check this out. Check this out. Check this out.